ครับเพื่อนๆครับพบกับวังคำ แฟมิลี่ครับ เย็นนี้มาทานมื้อเย็นกันเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวแลงกันครับแซ่บๆครับผม กับเมนูอีสานบ้านป่าคือเก่าครับ เด็ดของผมมันก็คือแกงปลาค่อใส่ผักขี้ขมนะครับเนาะพี่น้อง นะครับ เป็นอาหารอีสานเฮานะครับ ส่วนอาหารไทยก็จะมียำนะครับ พี่น้องยำเล็บมือนางครับ ยำเล็บมือนางพะโล้ครับผม นะครับมีลวกตับหมูนะครับ อันนี้อหย่างเนาะอันนี้เนาะ โอ้อันนั้นครับ คล้ายๆหมูอย่างก็คือเนาะ
หมูปิ้งนมสด
หมูปิ้งนมสด
แต่ว่าเอาไปทอด มันไม่มีไฟ
ครับผสมปลาค่อแล้วครับมันจะแซ่บผมว่า
เพิ่ง
แกงปลาค่อทอดขี้ขม
ข้าว
ผลไม้กับหมากส้มเขียวหวานครับ อ่ะไปลุยกันเลยครับ แกงปลาค่อ ถ้าแม่แกงเพิ่นเอามาส่งเมื่อกี้นี่ครับ ของแซ่บ ปลาขี้ขมเลย
พึกกินข้าว
ขมติ้วขมติ้ว น้องเอ้ยพุ่นนะ ปลาขี้ขม ขมความแบบอำลำเลยพี่น้อง ครับนะครับ
เจ๊ก นะนี่
ข้าวเลย
ข้าวมันหุงไม่ได้สงสัยหม้อหุงข้าวมันเสียปะ
บ่ เป็นบ่บัดนี้ เอามาหุงแบบบ้านนอกเป็นบ่บ้านๆเฮา ต้มเอา
ไฟอันนั้น ไฟเตา มันก็เป็นแบบนี้แหละ
อ๋อได้อยู่ เดี๋ยวเบิดละครมันสุก คุณไอ้น้องผักขี้ส้มขี้ขม ม่วนม่วนบางใหญ่เลยครับพี่น้อง แม่เราเอาใส่ไปเสียมาแต่ไหนา กินไหมลูกไข่พะโล้ นี่
ไข่พะโล้ ยังไม่กิน
ใส่คำใหญ่ผักขี้ขม อำลำพี่น้อง
เร็วๆมากินข้าว
ตับลวกครับตับลวก ตับหมูสดๆซื้อมาจากเขียงครับพี่น้อง ไอ้พึ่ง น้องพึ่งก็ดูคอมพิวเตอร์อยู่
ยังไม่กิน
นะ
ค้ำมาแล้วแสบตาเลยได้ พอค้ำมาแล้วแสบตาเลย
ความหน้าความตาครอบครัวเราเหมือนเดิมครับเนี่ย กับวังคำ family พี่พีคมาไหมลูก กินข้าวเลยลูก
เปิดเพลง
เปิดเพลงไหนครับ
เอาไข่ปิ้งมาละติ
ไข่ปิ้งมาใส่เด็กๆกินแล้วมั้ง
พีคไข่ปิ้งไปใส่ อะไรมันหายไปไหน มันหมาไปกินภาษา
เอาไปใส่ซะ
ไว้ในโต๊ะน้ำกันนี่แล้ว ไก่ย่างห้างปิ้งมาเลยพี่น้อง อาหารคือเจริญอาหารแท้เบิ่งเนาะ อ่ะ ยำครับ ยำ ยำเล็บมือนาง
พึก นี่
มาครับเพื่อนครับ กินนำกันนะครับเด้อ แกงปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ คักขนาด แต่ผักขี้ขมครับ ขมอำลำพี่น้อง สุดยอดครับ ผักขี้ส้มขี้ขมให้ไก่ครับ กินไหมลูก แกงปลาอร่อยไม่เผ็ด
แม่ทำไข่ให้มันแตกเหรอ
จะเริ่มแม่จะหมดแล้ว แม่หมดจานแล้ว
ลวกตับหมูครับ ลวกตับหมู
ข้าวมันร้อน
เดี๋ยวหนูไม่เกลี่ยมาเห็นเนาะ แม่เกลี่ยมันนะ
เดี๋ยวให้ไอมันออกลูก
เริ่มหายร้อนแล้ว
เดี๋ยวให้ไอมันออกแล้วครับ ไก่ย่างห้างพี่น้อง แบบอิ่มเนาะ เดี๋ยวตบท้ายโดยส้มเขียวหวาน แซ่บพี่น้อง ผลไม้เข้ากับหมากส้มนี่นะครับผม
ปะ ปะ สาย USB ของลำโพงนี่มันอยู่ไหนปะ
มันดูเนี่ย
ก็เลยได้บลูทูธเอาเนี่ย
ของหวาน
ผลไม้แล้ว
รีบตบท้ายของหวาน
ครับโอเคครับเพื่อนครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ว่าที่ต้มถ่ายด้วยของหวานมังอึ จังหน่อย สงสัยสิบ่ไหว <laughs> กินหลายแล้วครับเมื่อกี้นี่ นี่ครับผมมากินมังอึผักทองต้มนี่ครับ แซ่บนะครับ แต่ว่ากินข้าวไปหลายแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวเอาส้มมาจบนี่ครับน่าสิโอเคแล้วครับผมเพื่อน
รีบกินข้าว ตอนละครึ่งเนาะ ละครึ่ง
โอเคครับ